สวัสดีจ้า ยายแดงมาแล้วจ้า พี่น้องมาเตรียมของ เตรียมของ เป็นดอกกระเจียวนะพี่น้อง ดอกกระเจียวห่อใส่ใบตอง แต่ห่อใส่ใบขมิ้นพี่น้องบ่ได้ใส่ใบตองกล้วย ห่อใส่ใบขมิ้นแต่ว่าก็บ่สวยงามกะยาเนาะพี่น้องบ่สวยงามกะบ่ได้เพิ่นเหี่ยว ส่งลงไปกรุงเทพพี่น้อง ส่งลงไปกรุงเทพ ส่งลงไปกรุงเทพ ไปให้เพื่อนพี่น้อง เพิ่นว่าอัน อยากได้ผักขะแยงไปไว้ปลูกนำเนาะพี่น้องเด้อยายแดง ตัดสินไปเก็บมาพี่น้อง อืม ไปเก็บมางามงามยายแดงก็จะส่งไปเพิ่นปลูก ไปไว้ใส่ต้มปลาเนาะ เพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นบ่มี ทางบ้านเพิ่นบ่ค่อยมีแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็สิเอาเมือปลูกบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพพี่น้อง อืม เพิ่นว่าไปใส่ต้มปลาบ้านเฮาหอมหอมอืมยายแดงก็สิเตรียมใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมห่อใส่ถุง มื้อเดียวฮอดพี่น้อง ส่งไปทุกเทื่อก็มื้อเดียวฮอด ก็เลยก็จะบ่อันนั้น อืม อืมจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง จะมีดอกกระเจียวห้ามัดนะพี่น้อง ห้ามัดกับผักกะแยง อ่ะ แค่นี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายแดงกะกินข้าวกินน้ำแล้วกะสิได้ไปส่งเพิ่นเนาะ อืม ใส่ลังลงไปก็เป็นดอกกระเจียว มัดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนี่ยสวยๆงามๆดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะพี่น้อง อืม หามัดพี่น้องจะเอาไปขาย อืม ขายทุกมื้อขายทุกวันเนาะพี่น้องปลูกดอกกระเจียวนี่ แต่ว่ากะบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของทำเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เก็บคู่มื้อบ้านเฮาเก็บเล็กผสมน้อยเนาะพี่น้อง เก็บไปมีหยังก็หาไปขายไปกะก็พอได้ก็พออยู่ไปมื้อๆเนาะพี่น้องก็บ่ได้ร่ำได้รวยก็บ่ได้มีเงินเก็บเงินหยังดอกพี่น้องก็เฮ็ดไปตาม เกิดตามมีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีความสุขเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีความสุข ไปเบิ่งรั้วเบิ่งสวน มีของปลูกของฝังกะ มีความสุขอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้หรูได้หราอืม ด้านนี้ ดอกกระเจียว อะไร เออ อืม อายายแดงก็สิไป กินข้าวพี่น้องสวยแล้ว อืม นี่ก็สิเตรียม ไว้ขายเนาะพี่น้อง เตรียมไว้ขาย อืม แกงเห็ดพี่น้อง ยายแดงได้แกงเห็ด เห็ดอยู่บ้านดอกเนาะ นี่แกงเห็ดอยู่ป่าย่างเจ้าของพี่น้อง ตาเพิ่นได้มา เป็นเห็ดอยู่ป่ายางเนาะพี่น้องเนาะ ป่าต้นยางนา แต่ว่าเห็ดปวกเห็ดหยังบ่ทันออกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปหาเป็นเห็ดปวกเนาะ แต่ว่ายายแดงหาได้เป็นเห็ด เห็ดดินเห็ดอีหยังแหละอยู่ป่ายางนี่ ได้แกงแล้วปีนี้เนาะพี่น้อง แกงเห็ด ฮ้อนๆ อืม แต่ว่าเพิ่นว่ามันก็หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ไปพ้อเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปเบิ่ง มันเฒ่าพี่น้อง ก็เลยบ่เก็บมาหลาย เก็บมาส่ำแกงได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละ อืม เอาไว้เป็นเชื้อต่อไป เอาไว้เป็นพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดฮ้อนๆนำกัน สดฮ้อนๆ อ่า อืม ตัดสินว่าบ่ได้ไปเบิ่งเลยเข้าไปเบิ่งไปพ้อ แต่ว่ากะ เพิ่นเก็บมาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เอามาหลาย อ่ะ ไปกินนำกันเนาะพี่น้อง เอ้ย มาสดเห็ดแกงเห็ดนำกันพี่น้องฮ้อนๆฮ้อนๆเลย เก็บมาต่อปลาย่างเจ้าของ เพิ่งเกิดปีนี้เนาะ เฒ่าหลายบ่ตา มันเฒ่าเบิดเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งคือว่ามันบ่ออกเนาะ ปีหน้าสงสัยสงสัยจะได้กินเห็ดปวกแล้วปีหน้า ไว้หลานเปิดพัดลมนะ ไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ฉันไม่ดัง พี่ไปสักก่อน ก็มันก็ได้นี่เนาะ มันถั่วมาก ทั้งใบทั้งขางไป จูบดังเลย แกงเห็ดนี่นัวนัว